ต่อเรียกคุยกัน
คันเมื่อกี้เลยนี่
ยี่ระมูระมู
คันเมื่อกี้เลย
คันเมื่อกี้ ดูเลย จุงกะครับจุงกะ เจอกันตอนเย็นๆหน่อย มาได้ไงไม่รู้
จำปีไปไหน ลูก
เดี๋ยวจะพาดูโรโบคอปครับวัยรุ่น8น็อตคันนี้ สีฟ้า
เดี๋ยวเอาไปโคไปทำโยกเขย่ากันเลย
ตัวนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดครับคันนี้น่าจะได้ส่งไวๆนี้ ฝาหน้าน่าจะเป็นสีเดิมครับไม่ได้ชุบ เก็บงานรายละเอียดอยู่ คันนี้เป็นทรงหมวกครับ ใส่กระเช้า 6HK
เทอร์โบใช้ได้ไหมเทอร์โบ ทำ7 ปีเอาไปใส่7 ปีแล้วได้โชว์แต้มอีก
8 น็อต8 น็อต ทรงมันทรงสวยครับคันนี้ ยางมันก็จะใหญ่กว่า เดิมนิดหน่อยครับน่าจะเป็นยาง 17.5 หรือเปล่าตัวนี้ ใช่ไหม
ทะลึ่งไม่เบี้ยพ่อ
19.5
ทะลึ่งไม่เบี้ยพ่อ
19.5 19.5
มีเบียร์กินไหม
ใช่ครับยาง 19.5 นะครับ อาจจะมืดหน่อยต้องขออภัยครับ ดูคันนี้น่าจะเหลือทำภายในครับยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ภายในเลย น่าจะทำ VIP มืดหน่อยก็ดูกันมืดๆนี่แหละ พอดี
ช่างไฟลีลา
ฮะ
คันนี้ช่างไฟลีลา
<laughs> ภายในก็ยังไม่ได้ใส่เด้คันนี้ พอดีวันนี้เสียอันส่งรถลูกค้า จักรลาดนะครับ พอดีไปส่งที่ประโคนชัยคนละครึ่งทางเอ๊ะ ลูกค้ามารับอยู่ประโคนชัยครับ เสียอันให้มือปืนไป2 คนเอารถไปส่งลูกค้าแล้วก็ ผมก็เลย <laughs> เสียอันก็เลยให้รับ ลูกค้าลูกน้อง2 คนมาส่งที่อู่ครับก็เลย มาถึงมืดหน่อยครับ มาถึงมืดหน่อยก็อยู่กันมืดๆนี่แหละครับตอนนี้ยอดจอง ประมาณ 15-16 คันครับสวนกระแสมากครับเห็นว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีแต่ซื้อรถกันอย่างกับขนมเลย ลูกค้าธกส.ก็ ใครลูกค้าธกส.ก็ดีไปครับอยากได้รถก็ มันพอได้อยู่
เอ็งเห็นเฟซชิปเป้นะ
เฮ้ยมันโทรมากับทุกวันเลยดิ นั่นแหละแต่มันโทรเบอร์มาแบบโทรศัพท์มันไม่มีตังค์อ่ะมี
นี่แหละเจตะเขาบอกว่าทักษะ โทรมาเลยทักษะ ไม่จริงโทรเลยลงทุกอย่างแล้ว
<laughs> ข้อความมันขึ้นโทรศัพท์ผมทุกวันเลยอ่ะ
ทักษะตลาดเอาทักษะมิเตอร์เจตะด้วย
<laughs>
นี่ได้จากไหนโยมไปเอาจากคลิปเสียหมูเขาถ่ายแล้วเสียหมู
ข้อความมันเข้าทุกวันเลยอ่ะคือมันพยายามจะติดต่ออ่ะ ยอดจองสวนกระแสมากครับ ช่วงนี้โควิดด้วยเนาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ
เออส่ง
อะไรๆก็ยังว่านั่นแหละนะครับ
โทรหาช่างปอมหน่อย
อย่างที่เห็นนั่นแหละก็
เนี่ยสุขสันต์วัน
เนาะ ก็ยังมีคนที่จะแบบว่ายังสั่งต่อรถยังซื้อแมคโครยังซื้อก็อย่างว่านะครับ
เฟซไหนอ่ะขอหน่อยนะภาษาโหแล้ว
ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนมีทุนแล้วอยากได้รถได้อะไรก็
โทรบอกเด้อหรือว่าเฟซพี่เป้โซโซ
เนาะครับ ก็ตามนั้นนะครับ
ภาษา
แล้วก็นำเข้าก็ยากรถราคาก็แพงขนาดรถแพงก็ยังซื้อกันครับ โอ้ต้อง ยอมรับเลยครับ สุดจัดประหลัดบอก
บอกมาว่าโทรหา
ภาษา
แล้วมีคนโหผมมองตรงครับ ลูกค้าเยอะมากที่ถามผ่านทางผมมานะครับว่า คันนี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่อะไรยังไง โอ้ผมไม่รู้จะบอกไงครับพี่น้อง คันนี้สเปคนี้แบบไหนเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ คือผมบอกไม่ได้ครับ ผมไม่ใช่เจ้าของอู่ ผมไม่รู้สเปคเลยครับนี่ ผมให้ได้แค่นี้แหละครับ นี่ครับ ใครอยากรู้สเปคก็ตามนี้ครับ ก็ผมก็ไม่ได้ว่านะครับสำหรับคนที่ ทักมาถาม คอมเมนต์มาถามหรือว่าโทรมาถามนะครับ กับผมบางคนผมก็ไม่ได้บอกนะครับ ว่าอะไรยังไง เพราะว่ารายละเอียดรถผมไม่รู้ครับ ตามนี้ครับ ใครอยากรู้ตามเบอร์นี้นะครับ อันนี้เบอร์เท่าแก่โดยตรงนะครับ ตามนั้นครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้าคนไหนที่ถามผมมาแล้วผมไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆครับ เผื่อบอกไปแล้วผิดพลาดเดี๋ยวจะมีปัญหากัน ก็ให้ติดต่อทางอู่เลย เนาะ จะดีกว่าครับ โรโบคอป8น็อตกระบะก็เท่ากันกับยาง8นะครับ แค่ยางมันใหญ่กว่านิดหน่อยเอง
กังวลมากเลย
สวยเนี่ย
เร่งส่งรถลูกค้าเช็คความพร้อม
เดี๋ยวผมเปิด
แต่ละคัน
เพิ่มแสงหน่อย
ก็ต้องเร่งพยายาม
กระสุนกระสีโรโบคอปไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับโรโบคอป
แป๊บเดียวจะสิ้นเดือน
มีแต่กระสีงามๆเลย อันนี้เหลือวางไม้ครับหรือยังไม่ใส่ไม้
ถ้าต้องคุยกับเจตะ ก็จะรู้เรื่อง ภาษา
นี่
มือที่
15 คันครับตอนนี้โอ้ย นี่ครับอะไร หลีดเงาเงา บางอย่างไม่ต้องขอครับเขาก็ใส่ให้ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็เขาก็ ใส่บางทีก็ใส่อย่างอื่นแทนให้นะครับ ก็
ต้องอาศัย
แล้วแต่ตกลงกันนะครับ
ให้ เป้กับป๋อมมานะครับเนื่องจากเอารถไปส่งลูกค้าประคำนะครับ
อยากตกจากชั้น3อ่ะครับ
ประคำโคราชนะครับผม
บาโบ
ไม่ใช่ประคำบุรีรัมย์
ก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่ประคำ
ที่ไหน
เขาว่าอะไรวะ
อำเภออะไรนะจักรา
จักรราช
เตอร์
นั่นแหละ
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าประคำ
จักรราช
แล้ว
ไม่ใช่ประคำ ประคำมัน
แล้วจักราชก็ที่เดียวกันกับคันเดกาก็อยู่จักราช
นั่นแหละอันนี้ก็อยู่จักรราชนั่นแหละ
ก็เสร็จแล้วถามว่า อยู่อำเภอไหนว่าอยู่จักราช
เออ
แต่พอเห็น
นู่นแหละโคราชนู่นแหละ
ใช่ ในนี่เขาบอกว่าประคำหนู
<laughs> ไม่ใช่ประคำจากกลาดผมถามแกอยู่
เรา แต่แกบอกผมว่าอยู่ประคำผมก็เลยถามว่าประคำไหนประคำนนไทยโบก็ทำได้แต่ถามอันนี้เลยก็ว่า
เขาว่าบ้านอะไรบ้านมะขามบ้านมะขามอะไรเนี่ย
อ๋ออยู่ใกล้บ้านมะม่วงเลยแหละ
<laughs> ใกล้บ้านมะม่วง
คลิปลง YouTube ด้วยอีกแล้วถ่ายคลิปลง YouTube อีกแล้วอ๋อกิทาสิตะถ่ายคลิปลง YouTube อีกแล้ว
ใคร
ลูกอ่ะ
โอ้ยปลึดเอ้ย ว่ามันพยายามโทรหาผมทุกวันเลยข้อความมันเข้าทุกวันเลย
เสียตะถ่ายคลิปลง พี่นกมาวันไหนผมจะไปจ้างเจเราเร็ว
นู่ช่างเลิศมาแล้ว ฝั่งนี้ก็มี รอทำสีอยู่ครับ อู้ทำสีสองคัน ลงสีรองพื้นแล้วนะครับ โอ้ ช่างมาจากเอารถไปทำ เข้าอู่ขึ้นกระบะครับโอ้ย คันนี้เป็นฝาข้างแบบไม่มีกระดูกครับ ก็อยากได้แบบไหนก็สั่งได้ครับสเปคไหนก็สั่งได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับใครที่โทรมาแล้วก็แชทมาถามที่ผมไม่ได้บอกไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า บางเจ้าผมก็ให้เบอร์โทรเสียอันไปเลยนะครับแล้วก็ให้ไปคุยเอา เพราะผมไม่รู้ว่ามันสเปคอะไรยังไงเนาะ ต้องถามเจ้าของอู่เขาถึงจะ รู้ครับว่าแบบนี้แบบนี้วันนี้ลองสีลองพื้นแล้วครับ ก็ตามนั้นครับ อันนี้ระแนงสามไม้เลยได้นี่ ผมมาถึงดึกครับก็ต้องขออภัยด้วยบางทีก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันบ้างเนาะ แต่ก็ นี่ครับมาถึงมันก็อดไม่ได้ครับ เห็นรถมันอดไม่ได้ครับมันก็จะอยากถ่ายให้ดูนะครับ อาจจะไม่มีอะไรให้ดูมากมายนะครับแต่ก็ นะครับก็อยากให้เบิ้งครับ <laughs> โอ้ช่างกำลังแกะลายครับ พวกนั้นทำอะไรกันวะ โอ้ฉีดน้ำแล้วดู เล่นแล้วเล่นน้ำแล้วครับ เล่นน้ำแล้วครับ เอา เฮ้ยลงทางเสาเฮ้ยลงทางเสา โอ้ ดูยับ
อยากตกจากชั้นสี่จังเลย อยากตกจากชั้นสี่จังเลย
โอ้ยอยู่บนหลังคาก็มีเหรอ
อยากตกจากชั้นสี่จังเลย
โอ้ดูอยู่บนหลังคาก็มีครับ นี่น้ำนี่น้ำ นี่ครับไดชาร์จ 8E นะครับ ดูครับอะไร แอปเลดบันไดครับ ชุดคอมหลังคากองเลด ราวกันหมานะครับคานหน้าผากในนี้ก็จะมีอะไรนะครับแต่ในห้องนี้ก็จะเป็นช่าง ที่นอนนะครับ นี่จะเป็นโคมไฟสแตนเลสครับกันชนเลสถ้าวิเนียม ขากระจก อันนี้ของเดิมครับที่ถอดออกนะครับ ในนี้เป็นแสนนะครับ เห็นละกิละกะอย่างนี้เป็นแสนครับพี่น้อง สติกเกอร์500นะครับ นี่น่าจะเป็น อันนี้ชุดปังตอนะครับ ชุดปังตอแล้วก็ มือปิดสแตนเลส อาจจะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นพวกแก้มพวกครอบกระจกอะไรเงี้ยครับ แก้มครอบกระจกนี่ครับแก้มไม่กล้าครอบไฟไม่กล้าตุ๊กตา อันนี้คิ้วใต้กระจก ครอบแคปครับเลดขากระจกนะครับ ไฟ นี่อะไรวะ โอ้นี่ที่เหยียบเลย โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมหยุดครับ
เฮ้ยสันไทยมันดีเด้อ
ไม่แล้วมีรองเท้าเหรอ
เอาไอ้จะอยู่แน่นอนที่ไหนอ่ะ
ดูได้ทั้งวันอ่ะ
เฮ้ย
มอบตัวตอนนี้ยังทันนะ นับถอยหลังถ้าเกินนี้20 วิ 5 4
รีบลง
3
อะไร
รีบลง
เดี๋ยวกำลังลงกำลังลงเร็ว ลงเร็ว
รีบลง
ลงอยู่ถึงจะโตแล้ว
เฮ้ย
พี่หมี เดี๋ยวลงแล้ว
รีบลง
โอ้โห
เนี่ยใส่ไฟนี่แรงนะนี่ต่อยังเบเกอร์เลยนี่เนี่ย
ไหนเป้ไปไหนอ่ะ
เออ ช่างเป้หายวะ
เฮ้ย
ทันทีได้
อันนี้มันเก็บเสียงได้ดีว่ะ
เตะเปิดลงห้องนี้ดิ
นะ
ก็จะจมตราจะนอนตรง เอ็มขึ้น
ข้างบนไม่เห็นดิ
เงยเลย
อ่านแทงตื้อเลยอยู่
เงยไปเลย คลาย
เปียบะกองงบตรายดิ
อ่ะโอเคครับก็ ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอครับ รอติดตามกันคลิปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ